กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกม ซาฟารีไวกับทุน500 บาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากัน ว่าแล้วก็ไปกันเลยสิงโตนำโชคว่า bet 5ก่อนเอ้ย bet 10เลย มาอย่างนี้ bet 10ไปเลยอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงอย่าไปเล็ง โอ้ยเคโคตรเยอะด้านหลังอ่ะ แม่งไม่ถึง สวยมาก สวยเอต่อ สวยครับผม มาเรื่อยๆมาเรียงเรียงมาเรื่อยๆมาเรียงเรียงสี่เฉียงเฉียงก็มานะจ๊ะคิว เฮ้ย เอต่อสวยๆไหม แม่งไม่ไหลแม่งไม่ไหล เล่นลิ้นเล่นลิ้น โอ้โห3ตัว สวยนะ10เฮ้ยช้างต่อ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ เอ้ยไหลนะ เฮ้ยไหลสิงโตไหมหรือช้าง ช้างเต็มระบบโอ้โห5,000ไอ้เหี้ยสิงโตต่อ สิงโตไหม โอ้โห โอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะตอนนี้กำลังมากำลังโดนได้นะจ๊ะ ตอนนี้มีโปรฝาก25รับ100นะจ๊ะฝาก25รับ100 100รับ250รับ100สนใจไปสมัครไปโดนไปตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมจ้าสนใจเข้ามาโดนกันได้นะจ๊ะแตกขนาดนี้มันแตกเกินหัวหน้า เฮ้ยกูงงเลย เอากูสะดุ้งเลยเมื่อกี้ โอ้โห สนใจเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะ วัยรุ่นโอ้โหแม่งแตกอย่างงี้เพิ่มเบ็ดดิ รอเลยอะ เดี๋ยวซื้อเลยนะเดี๋ยวซื้อให้ดูเลย แตกเกินเบ็ด10นะเมื่อกี้เบ็ด10อะ แม่งสุด มันไหลเว้ยมันไหลดีเว้ยมันไหลดีน้องเกมเนี้ย สนใจเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมนะครับผมสนใจสมัครเข้ามาโดนกันได้นะจ๊ะ โอ้โหแตกอย่างงี้ เอสวย โอ้โหไม่เกินไปว่ะ เดี๋ยวซื้อเลยเดี๋ยวซื้อให้ดู ซื้อแม่งเลยล่ะ แม่งโหดเกิน มากูซื้อเลย ไม่รอช้าแตกดีอย่างนี้เราต้องซื้อต้องโดนครับ เราต้องซื้อต้องโดนนะครับผมแตกดีอย่างนี้ โอ้โห มาโคตรดีโคตรงาม เฮ้ยสิงโตมาสวยนะ โอ้โหไม่มาว่ะ ต้องมานะ มาแตกให้ด้วยก่อนมา โคตรเดือดโคตรเดือดใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาดูเข้ามาตำกันได้เด้อน้องเอ้ย โอ้โหสิงโต เสียงดนตรีก็กระหึ่กระอมแล้วอ่ะ เดือดจัดอ่ะ สวย สวยคิว กวางไหมโอ้โหกวางเหลียวหลังไม่มา เอสวยครับ เคต่อไหม สวยนะ อุ้ยซื้อแพงอยู่นะเราซื้อแพงอยู่นะ 2,000 กว่าเลยนะ ไม่มาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ โอ้ยมีกลิ่นหว่าน้องไอ้เหี้ยมีกลิ่น หรือว่ามีเชิงม้าลาย สิงโต โอ้โหแม่งสิงโตโคตรแพง เหี้ยถ้าม้าลายมาเมื่อกี้ก็เดือดอยู่นะ โอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้กำลังมากำลังโดนได้นะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมนะครับผมฝากสูงสุด25ฝาก25รับ100ฝาก100รับ200ฝาก50รับ100สนใจสมัครเข้ามาโดนเข้ามาตามได้นะจ๊ะแล้วยังมียอดเสียสูงสุดในประเทศคือ 25% นะครับผมสนใจกดคลิกเข้ามาได้เลยนะจ๊ะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราได้เลยครับผมที่เว็บจอนนี่เกมอย่างนี้โอ้แตกดีเกิน น้องๆเหลือจะเชื่อคนอย่างเช โอ้โห คิวต่อโอ้โหแม่งแตกให้ต่ออีกอะ โอ้โหเดือดเกิน อยากจะบ้ากะละมัง สังคังอุ้ย โอ้แตก 5,500 เลยนะ ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เวลานี้เลยครับผม แตกอย่างนี้ไม่มีเว็บไหนหรอกครับมีแต่เว็บจอนนี่เกมครับผมเข้ามาโดนกันได้นะจ๊ะเกมซาฟารีไวครับผมโอ้โห จอนนี่เกมทำให้คุณถึงแน่นอนสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พบกันใหม่ไปก่อนเด้ ครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มาเจอกันจ้า